สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมาในหกกสนางพาแซบคือเก่านะพี่น้องเนาะ
สบายดีจ้ะป้าลุง ข้าสาด
น้องหมายอุ้มสะอาด
จานจาน
สิพากันลงวัดเด้อพี่น้อง พากันย่างลงไปใส่บาตรอยู่วัดนั่นแหละน้องมิว
จางปนา แม่จันเด้
พากันย่างลงวัดเด้อพี่น้อง คันจะเอารถจักรลงกับรถใหญ่ลงผัดหนทางมันเปื้อนยารถใหญ่ค่านะพี่น้องเลยพากันย่างลงเอา
แม่น้ำกินบ่อันนี้ค่ะ
ประมาณลักหนึ่งแหละแต่เฮือนหาวัด
แม่น้ำกินบ่
น้ำกินบ่ได้ถือมาลูกเอ้ย มีแต่น้ำยานะ แล้วไปหั่นเอาหมกซื้อหั่นหมกเอาก็ได้ลง บ่อุ้มเพิ่นก็หิวกระต่ายเด้อพี่น้อง
ไปไรนี่เนาะสาด
สนางกับรีวิวหนทางให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อพี่น้องหนทางความเปื้อน ฝนตกเมื่อวานนี้ ส่วนบ่อุ้มเพิ่นก็หิวกระต่ายอยู่
แม่กลัวรถนะ กลัวรถแรง
กับอาจารย์ อยู่แถวบ้านนี่เพิ่นสิใส่บาตรยามเช้าแต่เช้าเด้อพี่น้อง 7 โมงเพิ่นก็ใส่อยากแล้วแหละ อันนี้สนางไปนี่พากันย่างไปก็6 โมงปลายเลยเพื่อฮอดวัดก็ พอดี 7 โมง เพิ่นไปเมื่อเช้านี่ก็หลายย่างก็หลายคนอยู่ได้ย่างพี่น้อง
เดี๋ยวแม่จะมาซื้อเกิบนั่นนี่แหละ
ฮอดวัดแล้วสนางจะรีวิวอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง สนางก็ได้ลงมาฮอดวัดแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ให้ใส่ก่อน
และเจ้ากรรมนาย
ระยะห่างทางโควิดเด้อพี่น้อง
นาง
บ่อุ้มกับลูกสาวเพิ่นพากันใส่เลยสนางใส่น้ำหลัง
อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร
อยู่เทิงวัดก็มีเลยพี่น้อง อยู่เทิงกุฏิ เป็นจุ่มไผจุ่มมัน รักษาระยะห่างจากโควิดพี่น้อง อยู่เขตบ้านนอกคอกนาเฮา เพิ่นก็แล้วเลยเด้ แต่ละจุ่มแต่ละจุ่ม เทิงเตียงก็มี
ผู้เป็นพ่อ นางลงผู้เป็น
จุ่มนี่ยังนั่งจุ่มกันโทษ
ท้าวก้องมานี่ก็คือสามต้นอุทิศให้ท้าวสี อุทิศท้าวกี้
สนางก็ได้ลงมาใส่
น้องคำแหงผู้เป็นพ่อ
เพื่ออุทิศส่วนบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและให้พ่อแม่
สาวท้าวกองท้าวกองผู้เป็นพ่อเฒ่า นางแลนกระพึกต้นอุทิศให้ท้าวคำสนผู้เป็นพ่อและนางเวียงมาผู้เป็นแม่ ท้าวบัวเลียนกระพึกต้นอุทิศให้
คนก็ลงมาใส่หลายเลยพี่น้อง
ปู่ทวด
วันนี้เพิ่นก็ได้อ่านสื่อเฮ็ดต้นแล้วหมดทุกอย่างเด้อพี่น้องบัดนี้เฮาก็เกียมมาหับพรกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
นิพพานะสังขตังโหตุ อนาคเตกะเล อันว่าวัด อโหพุทโธ ในการถวายอาหาร บิณฑบาต ต้นกระพึก กองอัฐา ผ้าขาวสังฆทาน อันมีหลายบ่น้อย บ่ได้ขึ้นเคียงค่อยเมามัว โย่ใส่หัวทางทอด จิตเจียงปอดเหลื่อมใสดี ขอให้นางธรณีจงจำชื่อ หมายชื่อไว้ทุกคน กาทางนายกุมพล กุมพันทั้งสี่ วาลานี้ กัปปะโลคานี้ ปฏิคันหันตุ อัมหากัง ทิขาลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์และสามเณร พวกน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ข้าวบิณฑบาต กองอัฐา ต้นกระพึก และพร้อมทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่พวกน้อยทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ พวกน้อยทั้งหลาย หมายมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้กล่าวมานั้น ขออุทิศให้ถึงดวงวิญญาณของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกถ้วนหน้า มีมารดา บิดา สามีภรรยา บุตรีบุตรา ญาติกาวงศา นั่นก็ข้าเถิน ขอจงได้มารับเอา ยังส่วนบุญกุศล ผลทาน อาหารการกิน มีหลายเยื่อง เครื่องกินมีหลายสิ่ง ของหลายอย่างหลายประการ คือธนบัตรปัจจัย บ้างผ้าขาว ต้นกระพึก ทั้งหลายเหล่านี้ ให้เหมือนดังตนได้กระทำเองนั้นเทอญ ในเมื่อรับแล้ว ขอให้พ้นโทษโทสา วิญญาณบารมี อิติปิโสภควา ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญ อิมัสมิงเกเห อิมานิ สิกขานิ สาสุปเกณฑนานิ สาอุทกานิ จำนวนดังกล่าว จิตตมรณานิ สัพพโภชนะอาหารานิ สักกิลนะเภสัชชานิ พุทธะ ธัมมะ สังฆะ โพธิลุกขะ สังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ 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 จบกันแล้ว เอาบัดนี้เด้อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันสับสนนำอันนี้เนาะ บ่แม่นเฮาลงเด้อ สังฆัง นะมามิ อุกาสะวันทามิ ภันเต เจติยัง สัพพัง สัพพทาเนสุ ตถาคเต เนอาสาเน
มันก็นั่งรับอยู่เด้อพี่น้องรับพรอยู่
ฐาเนคัมมะเนจาติสัพพะทา อุกาสวันทามิพันเตสัพพังอัปปลาทัง เมพัน
หลังจากฮอดหยาดน้ำอีสังก็ เสร็จที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็พากันแตกทะลุภูพายเมื่อได้บัดนี้พี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดผ้าขาวลงวัดก็เพิ่นก็ถาเอาผ้าขาวลง
แล้ว
นี่ลูกเพิ่นมาเลยลูกใส่แล้วไหมลูก ตุญาใส่ลูก ตุญา
ละเมืองใส่เขาเมืองวัน มันขอพิจารณาเด้อ
ใส่ขันแผ่ปัจจุปัจจัยพี่น้อง
อาจารย์ เมื่อพบพญานาคยาในแล้วขึ้นมาเด้อขึ้นมาที่ต้นขึ้นมาเด้อ
บัดนี้เราก็เสร็จพิธีแล้วเรียบร้อย
แม่พ่อ
เอาไปถอกใส่กกไม้ไปลูกไปถอกใส่ต้นไม้เดี๋ยวลูกดอกไม้ไป ไปลูก บ่มีเลยพ่อ
อันนี้แหละ
เอา
อันนี้
แป๊บเดียว นี่เพิ่นก็หลงหลังลงมาแต่วัดแต่ว่าแล้ว อันนี้ ต่อไปนะ ถ่ายคลิปอยู่
จับปิดจับปิด
มันกำลังหลังลง รอบๆบริเวณวัดพี่น้องกู้สาดลงมัน สิพากันเมื่อแล้วพี่น้อง นางวันใหม่เพิ่นก็กู้สาดอยู่แล้ว <laughs> กู้ดีๆลูก แม่ใหญ่ได้ซะแม่ใหญ่ถ้าเอาผ้าขาวบ่ บ่อุ้ม ปะขึ้นมาในเฮา
ขึ้นยัง
ยาวไปนี่แหละนี่ ตินี่ ทางไหนกับป้าเพิ่นกันนะ <laughs> เอาผ้าขาวบ่ คนหล่อนางหลินโทรศัพท์อยู่ติ
ตี
ติ
มันไม่ทาอื่นนะ
ติเอ้ย
เด้อมิวหาเออมิว
โอ้ยแนมกล้องเนี่ยก็ เบิกโทรศัพท์ยัง
นี่
อันนี้สิพากันอย่างเมื่อเด้อพี่น้อง
เอาแม่ป้าอ่อนแล้วสิยางแบบทางไหน นั่นเด้
ใช่แล้ว หลังจากเขาใส่บาตรหยาดน้ำแล้วแล้วก็สิพากันเมื่อเด้อพี่น้องบัดนี้กับคลิปนี้สาวนางก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า
ส่วนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแสนเลยด้วยจ้า บ๊ายบาย